โอเคครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในเกมกวนๆสมองอีกเช่นเคย EP ที่ 3 ครับผม ใครอยากเล่นเกมนี้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม ไปกันเลย ถ้าลูกชายแต่ละคนของฉันมีน้องสาวหนึ่งคน ฉันจะมีลูกกี่คน โอเค โอเค 6 คนใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ทำไมเขาถึงให้มา6อ่ะ ลอง0สิ 0 0 0งั้นเหรอ เอาเป็นเลขไล่ระดับนะ 1 อ้าว ถูกเฉย ถูกเฉยเลย อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้คุณตอบ6 ก็จริงๆก็ตอบไปที่ไหนตอบนั่นแหละ แตะตัวที่ใหญ่ที่สุด อ้าว สิงโต ไม่ใช่ อันนี้หูใครนะ หูช้างเลย แตะมา อันนี้ แตะไป ทำไมแอบล่ะฮะ ถึงตัวใหญ่ก็ขี้อายเป็นนะ อ้าว นั่นก็เป็นเรื่องปกติของช้างอยู่แล้วอ่ะ ช่วยเธอจากเดทที่น่าเบื่อทีนี้ โอ้โห เคยช่วยแล้วนะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ผมมีเสน่ห์ใช่ไหมล่ะ คุณกลับมาหาผมน่ะ โอเค โอเค งั้นเราจะต้องทำไง อ่ะ ดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟจน มา มุกเก่าไปได้ มุกเก่าไม่ได้ เอ้ย แตะที่หน้าผู้หญิงเหรอ ทำตาเหล่แล้วมันช่วยอะไรได้วะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ทีนี้จะให้ใครจ่ายเงินล่ะ จ่ายเองเถอะ อยากจะรังเกียจเขาเองเนี่ย สกปรกจัง มาเก็บกวาดกันเถอะ เงี้ย ฮะ โอเค เหลือตัวผู้ชาย ทางน้ำเหรอ ไม่ใช่ ลากขึ้น ลากลง ซ้ายขวา ขยาย อ้าว ได้เฉย อ่ะ ดูดได้ด้วย อ่ะ ไปทั้งตัวเลยทีนี้ ทีนี้เขาก็ไม่ต้องไปอาบน้ำแล้ว ก็จริงอะนะ ซักไปผ้าไปในตัว ต่อไป แตะไฟสีแดง แตะที่สีแดง แตะที่รถสีแดง แตะนี่ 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 แตะไฟเขียว ลากลง ลากซ้าย ลากซ้าย ลากขวา ลากขวา ลากลง ลากขวา ลากขึ้น ลากลง อ้าว เฮ้ย อันนี้มันลากได้ โอเค ลากลง อันนี้ลากได้ไหม เอ้ย อันนี้ลากได้ โอเค ลง แล้วกดไฟแดง จุดซ้าย จุดซ้าย พ้นนอกกฎหมาย ถ้ามีคนถาม ฉันจะตอบว่าเราทำเพื่อให้ขบวนมดเดินผ่าน โอ้โห มดมันจะมีสักกี่ตัวกันฮะ ถึงต้องหยุดรถให้มดเดินผ่านเนี่ย มดมันก็จะสูญพันธุ์แล้วไง หรือว่ามีนางพญามาด้วย หาสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เฮ้ยเจ้าหนูลองกินแอปเปิลอาบยาพิษของยายพี่จ๊ะ อร่อยนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นแมงมุม แมงป่อง ผี เด็ก เอ้ย แอปเปิลเอาออกมาได้ ไอ้หนูลองกินแอปเปิลสิจ๊ะ หวานนะจ๊ะ เอาแอปเปิลมาทำเป็นจมูก ไม่ใช่ตัวตลกน่ากลัวทั่วไปนะ แต่ยังมีจมูกอาบยาพิษด้วย เค 47 หาสุนัข3ตัวในฝูงแมว ไหนดูซิ นี่ตัวหนึ่ง กดมั่วเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้อันนี้มันลากได้ อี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 ไหนยังไม่เห็นมีเลย ฮะ ไหนอ่ะ เห็นมีเลย อ้าว เอาได้เฉย อย่าบอกนะว่า โอ้โห ไม่เอาอ่ะ ขอบคุณนะ ขอแค่ติ๊กถูกหมด ก็ไม่มีใครสนใจเรื่องผิดถูกแล้ว แต่ความเป็นจริงคือมันผิดนะ ฉันเนี่ยสน เปิดทีวี อ้าว กดรีโมท เอาทีวีจงเปิด ซ่อม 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 แปะก็เทป แกะก็เทป เปิดเก๊ะ ในเก๊ะผมมีในโหมดทีวีจริงๆ เอ้ย อันนี้เลื่อนได้ เอาเกินเลื่อนได้ ลืมเสียบปลั๊ก มุกโคตรจะฝืดเลย ทำไมฉันไม่เจอสาเหตุก่อนโทรเรียกช่างนะ โห เนี่ยทำให้ช่างเสียเวลานะ ต้องจ่ายตังค์นะ จ่ายตังค่าเสียเวลาเลย อะไรอยู่ใกล้คุณมากที่สุด ถ้าตลอดความเป็นจริงก็พระอาทิตย์ไง พระจันทร์ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว พระจันทร์เสี้ยวเดียว ลากได้ไหม ลากลง ลากขึ้น ลากลง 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 ลง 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 ลากขึ้น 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 อ้าว เผลอกดมือกดไปโดน กดคำว่าคุณนะเมื่อกี้ บางทีฉันก็อยากเลิกเป็นตัวเองเหมือนกันนะ คิดเหมือนกันไหม ไม่เอาดีกว่า เลขที่ซ่อนอยู่คือเลขอะไร เอาลากออกมา ไม่มี อ่ะ ถู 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 อ๋อ ถูตรงนี้ โอ้โห ต้องถูตรงนี้ อ่ะ 60 ก็เนี่ย เอาจริงๆเราไม่ต้อง เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผม คือถ้าเราตอบ60เลยอ่ะ คือมันก็ต้องหาอยู่ดีเนาะ นี่ไง คือผมก็รู้แหละว่ามันต้องเป็น60 เพราะว่าถ้าเรา60ไปบวก20 มันก็ได้80ไง ไม่ต้องถูแล้วมั้งจริงๆอ่ะ โกงกันนี่นา ช่วยไม่ได้นะ นายอยากจะให้ฉันโกงเอง ให้อาหารพวกมันทั้งหมด โหทุกคน เอาจริงๆนะ ผมเห็นเนี่ยผมก็รู้แล้ว ห่วงโซ่อาหาร ทุกคนเชื่อผมไหม เนี่ยมันเป็นห่วงโซ่อาหาร งั้นก็ต้องเริ่มให้จากตั๊กแตนกินใบไม้ แล้วตั๊กแตนก็ถูกหนูกิน และหนูก็ถูกแมวกิน เจ้าเหมียวคือราชาแห่งห่วงโซ่อาหาร แน่ใจแน่ใจ มองหาฉลาม โอ้ยมาถึง52แล้ว ฉลาม เอาอะไรนี่ลากได้เว้ย ยังไงอะเอาไปจิ้มเหรอ อันนี้ไม่กวนทุกคน อันนี้ตามหลักความเป็นจริง ฉลามมันจะได้กลิ่นเลือด หวังว่าฉลามจะไม่ได้หิวอยู่นะ น่าจะหิวแหละ สีฟ้าต้องชนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีหัวใจเหรอ งั้นเราต้องลากหัวใจดิ นี่ไง นี่ไง ลากหัวใจ นี่ เป็นอมตะเลยทีนี้ อะไรวะเนี่ย ขโมยหัวใจอีกฝ่าย ก่อนที่จะอัดหน้าพวกเขาเสมอ แต่ความเป็นจริงทำไม่ได้ ไปต่อ หยุดการรั่วไหล โอ้โอ้โอ้ไอ้หนุ่มช่วยฉันด้วย เกิดการผิดพลาดขึ้นนะช่วยทีสิ แล้วก็เทปพันพันพัน อ้าว อ้าว ไขน็อตให้แน่น ไขน็อตให้แน่น เฮ้ย ถังมันลากได้ ปิดวา อ้าว ปิดวาเสร็จแล้วก็อย่าลืมซ่อมด้วยล่ะ แล้วก็มาเป็นอีก ตอนเปิดวาน่ะ เขาคิดเองไม่ได้เหรอ เขาน่าจะตาบอดหรือเปล่า เขาตาถั่ว ทำให้เขากินซุป ไอ้หนู อย่าดื้อนะหนู อย่างนี้เหรอ ไขน็อต หมุนน็อตได้ไหม อ้าว โดนเท้าไงต่อ ฮะ อ๋อ เจ็บร้องอ้า แล้วก็ดื่มซุปเลย อย่างนี้ก็สำลักน้ำไปเลย ใครๆก็ชอบดื่มซุปร้อนๆ อร่อยจริงไหม โอ้ ร้อนลวกปากเลย แล้วก็เกมนี้เป็นเกมไม่ใช้เน็ตด้วยนะครับผม ซึ่งอย่างที่คนเห็นเมื่อกี้ คุณก็ต้องเปิดเน็ตแหละ เพราะว่ามันต้องการโหลดแมปนะครับผม แต่ก็เล่นได้โดยที่ไม่ต้องมีเน็ตก็ได้นะครับผม ใครอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกเกมเลยนะ เก็บกวาดที่สาวน้อยทำเลอะให้เรียบร้อย เก็บ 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 กวาด อ้าว หมดยัง อะไรอีก ลากได้ไหมลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลง กดรัวๆทำไมกดที่กวาดไม่ได้อะ ฮะ เก็บกวาดที่สาวน้อยทำเลอะให้เรียบร้อย กวาด กวาด กวาดไง ลากขึ้น ขยาย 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 เอ้า ทีนี้ลากได้เหรอ แล้วลากไปไหนอะ กวาด อ่ะ อ๋อ เก็บกวาด อะไรของนายเนี่ย ต้องอย่างนั้นสิ หาวิธีอุ่นซุปของเขา เอาไฟฉายเปิดได้ไหม ไอ้นี่ลากได้เปล่า มุกเดิมๆหรือเปล่า ลากได้ไหม ลากได้ไหม ใช้ไฟฉายส่อง อุ่นเลย ร้อนแล้ว โห นี่จะเป็นไฟฉายเลเซอร์นะ อันตรายแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อเว้ย ไมโครเวฟง่ายกว่า แต่ก็เอาเถอะ ปิดคอมเครื่องนี้ กดปุ่มปิด กดปุ่ม ปุ่มปิดมันหนีแล้วทุกคน นี่ไง ก็กดตรงนี้ไง ตามหลักความเป็นจริงแล้วไม่สมควรปิดที่คอมนะครับ ต้องปิดที่ตัว spacebar นะครับผม แม้แต่เรื่องง่ายๆ ผู้ชายคนนี้ยังทำไม่ได้เลย เนาะ เป็นนักวิทยาศาสตร์หน้าไหนเนี่ย รถคันนี้จะข้ามไปยังไง ต้นไม้ล้ม เอ้า เฮ้ย เมฆขยับได้ เอาเมฆบังแดด เมฆบังแดด น้ำแข็งก็แข็งตัวแล้วก็ไปได้นี่ ระวังน้ำแข็งแตกก็แล้วกัน คำเตือน เราไม่แนะนำให้ขับรถบนน้ำแข็ง นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะบอก โอเคทุกคน ผมเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะ เลเวล 60 รถคันนี้เป็นอะไร เฮ้ย ไอ้หนู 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 ช่วยลุงหน่อยสิ รถลุงเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้ว ไหนดูซิทำอะไรบ้าง โอ้ แล้วทำไมเครื่องยนต์มันเต้น ตึก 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 ซ่อมได้ไหม ซ่อม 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 อ่ะ ซ่อมลุงด้วยอ่ะ ไขควงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่อ่ะ แบตเตอรี่ใส่ตรงนี้ มีอะไร อ่ะ น้ำมันอ่ะ น้ำมัน เติมน้ำมัน หมดยัง เติมน้ำมัน ใส่แบต เติมน้ำมัน เติมน้ำมันแล้ว ได้ยัง อ้าว สรุปคือลุงแกลืมเติมน้ำมัน อ้าว น้ำมันหมดเฉยๆ นี่นา เนี่ยลุงสอบแบบขี่ผ่านไปเนี่ย ทำยังไงเด็กชายจะได้ขนมมาสามชิ้น โอเคทุกคน อันนี้จะเป็นของ EP ต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย